ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวจะมาทานนิวควีนนะคะ นิวควีนหลังอาหารนะคะ หลังอาหารเที่ยง หรือว่าตอนเช้าก็ได้นะคะ แต่แม่กาจะทานข้าวไม่นานทีนะคะ ก็เลยจะตามหลังนะคะ โดยการทานนิวควีนนะคะ ตัวเดียวหนึ่งแคปซูลนะคะ นะคะ หนึ่งแคปซูลนะคะ เดี๋ยวแม่กาจะทานเลยนะคะ หนึ่งแคปซูล ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ นิวควีนนะคะ ลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะคะ ทานได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ นะคะ ทานได้เลยนะคะ ใครที่อ้วนกรรมพันธุ์ อ้วนหลังคลอด อ้วนยาคุมค่ะ นะคะ นิวควีนลดลงแน่นอนนะคะ แม่กาก็จะเริ่มกรองใหม่เลยนะคะ เริ่มกรองใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะทานนะคะ เพราะเพิ่งทานอาหารเสร็จไปเมื่อกี้ค่ะ นะคะ นะคะ ทานหลังอาหารไม่เกิน 15 นาทีนะคะ ทานหลังอาหารเช้าหรือว่าเที่ยงก็ได้ค่ะ นะคะ สำหรับคนที่ว่าตอนเช้าไม่มีเวลาทานข้าว อาจจะทานขนมนะคะ หรือว่ากาแฟนะคะ นี่แม่กาจะมาทานข้าวตอนบ่ายแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยนิวควีนนะคะ หนึ่งแคปซูลนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแคปซูลนะคะ หนึ่งกล่องจะมี 10 แคปซูลค่ะ ทานหนึ่งหรือว่าสองแคปซูลนะคะ ใครที่โยโย่นะคะ ลดยากก็ทานสองแคปซูลเลยนะคะ คือจะช่วยเห็นผลลัพธ์เร็วค่ะนะคะ เดี๋ยวแม่กาก็จะทานหนึ่งแคปซูลนะคะ หลังอาหารนะคะ หลังอาหารตอนบ่ายแล้วค่ะนะคะ ทานไปเลยนะคะ หนึ่งแคปซูล จะทานกับน้ำอะไรก็ได้นะคะ น้ำผลไม้ก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้นะคะ นะคะ นี่ก็คือจะเริ่มกรองใหม่นะคะ จะทานหนึ่งแคปซูลค่ะ นะคะ นิวควีนจะช่วยนะคะ สลายไขมันเก่า ยับยั้งไขมันใหม่ที่ว่าจะเกิดขึ้นนะคะ จะช่วยบล็อกแป้ง ไขมัน น้ำตาล อาหาร ในอาหารที่ว่าทานในแต่ละวันนะคะ นิวควีนจะไปช่วยบล็อกนะคะ ช่วยเบิร์นนะคะ นะคะ คือจะช่วยน้ำหนักลดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ต้องมีตัวช่วยในมืออาหารนะคะ นะคะ ใครที่ว่าอ้วนกรรมพันธุ์ อ้วนหลังคลอด อ้วนยาคุมนะคะ คือทานมาเท่าใดก็คือไม่ลงสักทีอะค่ะ นะคะ ลองทานดูค่ะ นะคะ นิวควีนจะเป็นสูตรสมุนไพรนะคะ จะเป็นสูตรสมุนไพรนะคะ จะมีเครื่องหมายถูกต้องนะคะ ผ่านการตรวจสอบอย่างถูกต้องนะคะ นะคะ จะมีเครื่องหมาย อย. ถูกต้องนะคะ หนึ่งกล่องจะมี 10 แคปซูลค่ะ จะมี 10 แคปซูลนะคะ กล่อง 200 บาทนะคะ ก็จะทานคู่กับดีท็อกนะคะ ดีท็อกจะทานก่อนนอนนะคะ หนึ่งแคปซูลนะคะ ก็จะมีหนึ่งซองจะมี 10 แคปซูลค่ะ นะคะ ดีท็อกจะทานหนึ่งก่อนนอน จะทานก่อนนอนหนึ่งแคปซูลค่ะนะคะ สำหรับคนที่ลดยาก แม่ค้าแนะนำให้ทานดีท็อกซ์ก่อนค่ะ อันดับแรกเลยต้องทานดีท็อกซ์นะคะ แบบซองนะคะ ให้หมดไปก่อนนะคะ หนึ่งซอง ทานหนึ่งแคปซูลก่อนนอนนะคะ นะคะ ทานเฉพาะดีท็อกซ์ก่อนค่ะนะคะ คนที่ลดยากโยโย่นะคะ นะคะ แล้วก็จะตามด้วยนิวควีนนะคะ หลังอาหารเช้าหรือว่าเที่ยงนะคะ ทานสองแคปซูลไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ลดยากโยโย่นะคะ มาจากผลิตภัณฑ์อื่น ทานสองแคปซูลไปเลยนะคะ นะคะ คู่กันก็จะอยู่ที่เซ็ตนะคะ นิวควีน 200 นะคะ แล้วก็ดีท็อกซ์ 70 บาทนะคะ เซ็ต 270 บาทค่ะนะคะ จะอยู่ที่เซ็ต 270 บาทนะคะ ก็จะทานคู่กันอะตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ จะช่วยน้ำหนักลดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ นะคะ นิวควีนนะคะ หนึ่งกล่อง 200 บาท สองกล่องก็ 400 บาทนะคะ สามกล่องจะอยู่ที่ 600 บาทนะคะ นะคะ คู่ดีท็อกซ์นะคะ ถ้าว่าคู่ดีท็อกซ์ก็นิวควีนสามกล่อง แล้วก็ดีท็อกซ์สามซองนะคะ จะอยู่ที่เซ็ต 1 เดือนนะคะ เซ็ต 1 เดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ 800 บาทนะคะ 800 บาทนะคะ ราคาโปรนะคะ นิวควีนลดกระชับสัดส่วนนะคะ นะคะ แล้วก็ราคาเปิดบิลนะคะ นิวควีนนะคะ 10 กล่องในราคา 1,400 บาทนะคะ พร้อมออกบัตรตัวแทนจำหน่ายอย่างถูกต้องค่ะนะคะ มาเป็นครอบครัวนิวควีนได้เลยนะคะ นะคะ ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะ สอบถามได้ค่ะนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ แม่ค้าขอตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาทานแล้วก็รีวิวด้วยตัวเองเลยค่ะ ว่าก่อนทานกับหลังทานนี่คือจะลงสักกิโลนะคะ นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ